สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวช็อกเลยแจ้งจับบัวขาว ผู้จัดการปม เรียกค่าเลี้ยงดูยี่สิบห้าล้าน จากข่าววันนี้นะครับ นางสาวอัญวีพรชัยวิบูลย์หรือเก๋ภรรยาของนายสมบัติหรือบัวขาวบัญชาเมฆ นักมวยชื่อดังพร้อมด้วยนายอนันต์ อนันต์ชัยชัยเดชทนายความได้เดินทางเข้าพบ พันตำรวจโทไตรพงศ์วงศ์อมร อัครพันธ์สารวัตรสอบสวนสน.โชคชัยเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของและแอดมินเพจ จากกรณีนะครับที่นายสมบัติบัญชาเมฆ นะครับ และเกรียนคีย์บอร์ดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก กว่าแปดร้อยราย ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หลังถูกด่าทอว่าจากการที่ไปฟ้องร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางให้บัวขาวรับรองน้องมีตังลูกสาววัยห้าปีเป็นบุตรโดยอ้างว่าบัวขาวไม่เคยเลี้ยงดูบุตร พร้อมขอให้มีคำสั่งชำระค่าเลี้ยงดูลูกสาวเป็นเงินยี่สิบห้าล้านบาท ปาดบัวขาวครับ นายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวนะครับ นายอนันต์ชัยกล่าวว่าก่อนหน้านี้ได้ละได้ฟ้องร้องนายสมบัติให้รับรองน้องมีตังเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายขอให้จ่ายค่าเลี้ยงดูและขออำนาจปกครองให้นางสาวอัญวีซึ่งเรื่องนี้ละเอียดอ่อนและตนไม่เคยพูดว่าเรียกค่าอุปการะของเด็กเท่าไหร่จนเพจบัญชาเมฆยิมบอกว่าบัวขาวถูกเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรถึงยี่สิบห้าล้านกระทั่งทัวร์ลงถูกด่าทุกเพจลามไปถึงตนและภรรยาครอบครัว หาว่าตนเป็นสามีใหม่ของนางสาวอัญวีและหาว่าเขาเป็นคนหิวเงินฟ้องเพื่ออยากได้ชื่อเสียง นายอนันต์ชัยกล่าวอีกว่าตนก็ชี้แจงว่าเงินส่วนนี้จะได้มายังไงเพราะเรียกตามประสบการณ์ที่เคยว่าความ เพราะเมื่อศาลพิพากษาแล้วหากให้ฝ่ายชายผ่อนเป็นงวดๆก็มักถูกเบี้ยวซ้ำยังขอลดด้วยจึงต้องเรียกงวดเดียวยี่สิบห้าล้านและเหตุที่ต้องทำประกันชีวิตให้เด็กเพราะมีความจำเป็นในการรักษาพยาบาลของเด็กอีกเยอะแต่ยังถูกต่อว่า ทั้งยังมีทนายเสื้อชมพู มากล่าวหาตนมาแน่ว่าอย่ายุ่งกับตนดีกว่าวันนี้โดยส่วนตัวมาแจ้งข้อกล่าวหากับว่าที่ร้อยโทธีรวัฒน์ ยิ้วยิ้มผู้จัดการบัวขาวและนางสาวกัญญรัตน์บัญชาเมฆพี่สาวของบัวขาว กับตัวบัวขาวเองทั้งหมดสิบสามคดี รวมถึงแปดร้อยหกสิบหกเกรียนคีย์บอร์ดในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโดยจะบริจาคเงินค่าปรับที่ได้จากคดีนี้ให้กับเด็กกำพร้าทั้งหมดพร้อมเรียกร้องให้บัญชาบัวขาวออกมาขอโทษต่อสาธารณชนด้วย นางสาวอัญวีกล่าวว่าการที่พี่สาวบัวขาวบอกว่าตนได้เงินแล้วยี่สิบล้าน แล้วไม่พอนั้นไม่จริงถ้ามีหลักฐานก็เอามาแสดงเพราะตนไม่เคยได้เงินจำนวนนี้ที่เรียกร้องก็ทำไปเพื่อลูกสาวทำไมไม่บอกบัวขาวบ้างว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องสิ่งนี้ทำให้เสียใจมากเพราะเขาเป็นเหตุที่ทำให้เกรียนคีย์บอร์ดต้องมาด่าตน เอาหากใครนะครับ เอฟ ซี บัวขาวชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจาก สปอร์ตมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ